แมวนะคะมาอาบน้ำตัดขนสั้น เพราะว่าน้องมีปัญหาขนร่วงนะคะ เนื่องจากว่าเจ้าของก็คือเป็นผู้สูงอายุหน่อย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาดูแลหรือว่าอาจจะดูแลน้องไม่ทั่วถึงนะคะ เจ้าของก็เลยพามาอาบน้ำโกนขนสั้นไว้หางสิงโต เหลือหัวกลมๆ อันนี้ร่องรอยการตัดมาแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ที่ตัดขนแมวด้วยตัวเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าหากว่าเป็นแมวตัวเองไม่จำเป็นต้องใส่คอลล่าก็ได้นะ เพราะน้องเขาจะไม่กัดจริง <laughs> แต่ถ้ากับคนอื่นเขาอาจจะกัดได้นะคะ อันนี้พี่ช่างก็ใส่ป้องกันไว้ ใส่คอลล่าป้องกันไว้นะคะ ก่อนอื่นต้องทำยังไงตัดเล็บค่ะ เพราะว่าเล็บคืออาวุธของเขา ดังนั้นตัดเล็บซะก่อนก่อนที่จะทำอะไรกับน้องนะ แต่ในในเจ้าของอ่ะ น้องเขาอาจจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อยดื้อว่าง่ายๆนะคะ ตัดเล็บก่อน ตัดเล็บให้ครบทั้งสี่เท้านะ เสร็จแล้วก็ไถพื้นเท้าท้องก้นนะคะ ทั้งสี่ด้าน เท้า แล้วก็ก้น ก้นนี่นี่เห็นไหมก้นมันจะมีขนอยู่รอบนี้ เวลาถ้าหากเราไม่ไถออกมันจะทำให้เวลาน้องอึนะคะ น้องฉี่มันจะทำให้เปื้อนก้น แล้วก็เป็นหมักหมม นะคะ น้องแมวจะไม่ค่อยนิ่งให้เราทำนะ <laughs> เออ เดี๋ยวตัดให้ดู หลายคนบอกว่าน้องกลัวเสียงใดหรือเปล่า ตัวนี้มา มาบ่อยแล้วนะคะ เขาก็อาจจะมีบ้างบางครั้ง อ่า นี่ไง ดู นี่ไถแล้วก็ตูดก็จะบานแบบนี้ ถ้าตัวไหนเลอะมากก็ต้องไถออกเยอะๆ ตัวไหน อ่า เลอะน้อยๆ ก็ไม่ต้องเอาออกเยอะนะ เพราะความการทำความสะอาดของแมวแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะคะ บางตัวเขาเลียดี ความสะอาดมันเลยดีค่ะ พื้นเท้าเห็นไหมตรงนี้มันมีขน มันจะทำให้เวลาเขาเดิน มันจะลื่นนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งเวลาเขาเข้ากระบะทราย มันจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคหมักหมมนะ จะต้องตัดออก ตัดออกให้เยอะที่สุด แล้วก็ใช้กรรไกรเล็มขอบๆนะคะ ทั้งสี่เท้า อันนี้พี่เชือกพี่ช่างใช้เชือกผูกไว้เพราะว่าน้องจะวิ่งหนีอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ไม่มีใครช่วยจับ ก็เลยจะต้องผูกเชือกไว้เพื่อที่จะไม่ให้น้องวิ่งหนีหรือกระโดดลงโต๊ะนะ อันนี้จะช่วยได้ แต่ถ้าใครที่มีผู้ช่วยนะคะ ก็ให้จับเอา เพราะว่าการผูกเชือกบางทีก็เหมือนจะดราม่ากันเนาะ อันนี้ช่างไม่มีใครช่วยนะคะ ก็เลยจะต้องรั้งน้องด้วยเชือกนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรช่วยเล็มขอบนะคะ ให้ดูกลม ค่อยๆเล็มไป ประมาณนี้ทำทั้งสี่ข้างนะ เสร็จแล้วไถท้องค่ะ ก็จับน้องหงายขึ้น แล้วก็ไถระวังน้องดิ้นนะ อืม ระวังเรื่อง มันเข้าร่องปัตตาเลี่ยนด้วยนะ เพราะว่าผิวน้องแมวบางมากนะคะ โอเค นี่ไง ถ่ายพื้นท้อง อันนี้เจ้าของอยากได้ตัวสั้นเหลือครึ่งเซนนะคะ พี่ช่างจะใช้ใบมีดเบอร์เจ็ดนะคะ ให้ใช้ เจ็ด เอฟ นะคะ ไม่ควรใช้เจ็ดธรรมดา เพราะว่าเจ็ดธรรมดาซี่มันจะ ซี่มันจะห่าง มันอาจจะเข้าเนื้อได้นะคะ อ่า อันนี้ ก็คือเบอร์ เจ็ด เอฟ ใบจะเก่าหน่อยเพราะว่าใช้มานานแล้วแต่ยังใช้งานได้อยู่นะ ให้ตัดตามขนนะสำหรับผู้ที่ไม่ชำนาญ ส่วนผู้ที่ชำนาญแล้วจะตัดย้อนก็ได้นะคะ แต่การตัดย้อนมันจะทำให้ขนสั้นลงมาหน่อย แล้วก็อาจจะเข้าเนื้อได้ง่าย ดังนั้นคนที่ไม่ชำนาญแนะนำให้ตัดตามขนมันอาจจะไม่สวย แต่ว่ามันมันปลอดภัยสำหรับน้องแมวนะคะ เดี๋ยวตัดให้ดู ตัดแล้วมันก็จะประมาณนี้เห็นไหมนี่ ตัดไปให้หมดนะคะ ทั่วทั้งตัวไว้หัวแล้วก็เท้าแล้วแต่เจ้าของว่าเขาจะให้ไว้ไหมส่วนใหญ่พี่ช่างไม่ค่อยไว้ เพราะว่ามันเป็นจุดที่หมักหมมเชื้อโรคเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว กินแท้เลยลูก ตัดขาหน้า ตัดขาหน้ากัน ผูกไปท้อง เดี๋ยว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 เฮ้ยไม่เอานอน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 ก่อนนะ อืม น้องพี่ช่างจะไม่ค่อยไถย้อนนะคะ แต่ว่าถ้าใครถนัดไถย้อนก็ก็ได้นะมันไม่ได้ไม่ได้ว่าแต่ว่าในความคิดพี่ช่างคือการไถย้อนมันโอกาสที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุมันมีง่ายกว่านะคะ หลายคนถามว่าตัดแมวดุแล้วค่ะจะทำยังไง ทำเหมือนกันนี่แหละค่ะแต่ต้องมีคนช่วยจับแล้วถ้าไม่มีคนช่วยจับทำยังไง ถ้าไม่มีคนช่วยจับก็ต้องหาอย่างอื่นช่วยจับนะคะมันแล้วแต่ว่าแต่ละคนน่ะอยากทำน้องมากน้อยขนาดไหนนะแล้วก็ความจำเป็นในการที่จะมาตัดขนน้อง ในกลุ่มน้องหมาแมว ดุนะคะ จำเป็นจะต้องตัดสุดท้ายเดี๋ยวช่างจะหาวิธีออกเองนะคะ ที่ร้านไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะคะไม่ว่าจะดื้อดิ้นดุกัดขนาดไหนก็ไม่ใช้นะคะ เหตุผลที่ไม่ใช้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าหมาแมวแต่ละตัวเนี่ยเขาแพ้ยาซึมไหม นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็หลายคนบอกว่าก็ต้อง อ่าถ้าถ้าเป็นคลินิกเขาเขาเรียกว่ามียามีหมอดูแลอยู่ตลอดเวลาเนาะมันก็ มีคลินิกใกล้ๆก็ก็วางก็ดีแต่ถ้ามันไม่มีก็ที่ร้านไม่ได้อยู่ใกล้อะค่ะก็เลยไม่ค่อยใช้ ยาซึมนะคะ ไม่ใช่ไม่ค่อยใช้อะแทบจะไม่ใช้เลย มีใช้ก็คือว่าในตัวที่ยังไงอะ ในตัวที่เจ้าของบอกจำเป็นจะต้องใช้นะคะ คืออะไรคือไม่อยากบังให้ให้บังคับน้อง เออ เพราะว่าในแมวดื้อดิ้นดุอ่ะ มันจะต้องใช้วิธีบังคับทำ มันถึงจะทำได้นะคะ หลอกล่อไม่เคยสำเร็จ <laughs> เคยหลอกล่อทำแล้วมันไม่เคยสำเร็จนะคะ มีแต่เจ็บตัว ช่างอ่ะเจ็บตัว นะคะ ก็ใช้วิธีการเดียวกันนี่แหละค่ะ ใส่คอลล่า แต่แมวส่วนใหญ่ที่ดุอ่ะ เขาจะไม่ชอบให้ใส่คอลล่า ก็ต้องหาวิธีอื่นแทน เช่น ใช้ผ้าคลุม ใช้ตัวปิดตา นะคะ ประมาณนั้นที่ใช้ได้นะ การประคองคอน้องไว้มันจะทำให้เรารู้ระยะว่าน้องจะดิ้นจะจะหันตอนไหนนะ ดูสิกลมยังดูสิ จุ๊บจุ๊บ เงยขึ้นหน่อยเห็นไหมเริ่มกลมแล้ว พี่ช่างถนัดกรรไกรซอยนะ หลายคนอาจจะไม่ถนัด ก็เอาที่ถนัดด้วยนะคะ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวลูก ตัวเอง กลมยังกลมแล้วเห็นไหม ดูดัดแมวดูดัด ดูดัดน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นดูดัดใจเย็นเวลาลงเล่น มีตบ แอบตบกันบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าไม่ชอบให้จับหน้านะคะ ไม่กัดก็พอนะลูกนะ ตบได้ รู้ว่าหนูตบไม่เจ็บแต่หนูกัดเจ็บ แน่ เห็นยัง เห็นไหมอ่ะเห็นเนาะ เสร็จแล้วไปอาบน้ำได้ โอเคค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ตรงไหนไม่เนียนก็ ตอนอาบน้ำเสร็จแล้วค่อยมาแต่งต่อนะคะ ไม่ต้องเอาเนียนมากนะในน้องแมว ที่เราได้ตัดน้องได้ก็เก่งแล้วแหละเนี่ยอืม ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนสวนเกษตรมขนะคะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเบ่งวีเรารับหมด ขอให้เจ้าของเข้าใจในเนื้องาน ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบ รายได้ส่วนหนึ่งเราเอาไว้ใช้ในงานจิตอาสาตัดขนสุนัขและแมวจรตามสถานพักพิง แล้วก็มูลนิธิต่างๆ ในโอกาสอันสมควรนะคะ ขอบคุณค่ะที่ดูจนจบคลิปนะ